สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับในการกดแชร์กดไลค์ในการกด Subscribe ในการคอมเมนต์หรือการเข้ามารับชมรับฟังก็ตามนะครับขอบคุณครับคำพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใด คำพยากรณ์จึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้คำพยากรณ์ที่ออกมาดีๆนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่าน นะครับ ส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ Five of Wands ห้าไม้เท้า วันนี้ก็จะมีความยุ่งยากลำบากใจในการทำงานนะครับ ที่ วันนี้การทำงาน อาจ ที่ทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีมบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือในทิศทางที่ดีเท่าที่ควรนะครับซึ่ง บางอย่างบางงานนั้นถ้ามากหลายความคิดหลายความ แตกต่างก็จะมีการโต้เถียงที่อาจจะหาข้อยุติไม่ได้นะครับ ที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าความคิดของตนเองนั้นเป็นความคิดที่ถูกต้องและก็ดีกว่าอยู่เสมอก็จะทำให้เกิดความยุ่งยาก พอสมควรนะครับ Three of Swords สามดาบ ก็ระวังในเรื่องของการทำงานที่อาจจะมีการพูดสอดเสียดเสียดสีกันพูด กันเนกันเหนเข้าหากันมีการกระทบกระทั่งกันนะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดการ บาดหมางกันขึ้นได้มีการทะเลาะกันก็จะส่งผลให้ถึงการทำงานที่ อาจจะขาดความร่วมมือลงไปนะครับ และก็เป็นปัญหาที่ทำให้การงานนั้นอาจจะไม่ราบรื่นไม่รื่นไหลตามที่ควรตามที่ตั้งหวังเอาไว้นะครับ Six of Wands อกไม้เท้าการงานก็สำเร็จได้ด้วยดี แต่ก็อาจจะต้องอาศัยเวลาพอสมควรนะครับกว่าจะสำเร็จใครที่คิดจะเข้าทำงานราชการหรือองค์กรต่างๆหรือรัฐวิสาหกิจนะครับที่อาจจะมีได้ได้มีการสมัครเอาไว้มีการสอบแข่งขันเอาไว้นะครับก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของข่าวดีๆในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามาก็ให้มีเงินใช้จ่ายสบายสบายในการเลี้ยงดูตัวเองและก็มีการเลี้ยงดูในครอบครัวนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะ มีการรอคอยในเรื่องของการเงินที่ อาจจะได้รับจากความสำเร็จของการงานนะครับการเงินอาจจะมีการล่าช้ากว่าที่จะได้รับเข้ามานะครับบางท่านก็อาจจะ ต้องมีการวิ่งเต้นติดตามในการทวงถามกันขึ้นนะครับบางทีจึงจะได้เงินนั้นมา วันนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่ อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียเงินทองทรัพย์สินได้นะครับที่อาจจะเกิดจากการถูกหลอกถูกโกงได้เช่นกันก็ขอให้มีความระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดของวันพุธกลางคืนนะครับก็ยังโสดต่อไปอีกนะครับที่อาจจะใช้เวลากับการทำงาน บางคนนั้น ที่รู้สึกชอบใครก็มีแนวโน้มว่าจะมีความผิดหวังนะครับที่เขาอาจจะ ไม่ค่อยมีแนวโน้มที่จะรักกับชาววันพุธกลางคืนตอบมานะครับ ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เอาใจใส่ ในเรื่องของการที่จะดูแลในความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ้าง ก็ อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นคู่รักที่ยังดำเนินต่อไปอยู่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืน มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจให้เงินหลั่งไหลเข้ามานะครับให้มี งานที่มั่นคงก้าวหน้ามีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ